เราทุกคน happy ดีค่ะ รับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ล้มไหมคะตกล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะนี่เลย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นเราเลยอะ
มีมีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
ก็คือเล่นกับน้องพี่พิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับผมว่า
ใช่ค่ะ ก็โชคดีค่ะ ได้เอ่อได้เจอกับทีมทีม Japan มาเซค่ะ ก็เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพี่พิมพ์แต่ว่าน้องพี่พิมพ์เขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
มีปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อันนี้คือพี่พี่ทีมนี่คือแบบเออเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงคะแก
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะ ค่ะ แต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
อ่าว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ได้แบบ <laughs> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันเลยไม่ใช่
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้น
ไปเจอที่ลานสกี
ไม่ไม่ค่ะไม่
ไม่บังเอิญขนาดนั้นเนอะ
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเหรอเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
พี่แอฟคะแล้วเห็นไหมคะว่ามันมีดราม่าคลิปที่พี่แอฟลงไปค่ะ
เห็นค่ะเห็นค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
พี่แอฟเป็นยังไงบ้างครับคนที่
แอปรับรู้หมด
คนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
นี่ของเขาเริ่มกิน
อืมค่ะให้พูดยังไงดีคะ
เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะ ก็ จริงๆก็อยากทำให้ทุกคน เข้าใจ แล้วก็ อืมแล้วก็ก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้ เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
แต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมนมาเมนหัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ นายก
ก็ก็คือเราเราทุกคน จะจะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีค่ะ คงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้บอกกล่าว หรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะต้อง มีอะไรข้างหลัง สมมุติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลย อย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราอะค่ะ
อยากให้เห็นว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนหนึ่งจะทำ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างขอให้ ขอให้เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ที่เชื่อใจแอฟค่ะ
อืม
<laughs> ทำไมทำไมถึง